สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิงอิคิบิวตี้อีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เราอยู่กับรายการไปเที่ยวกับเตี้ยนะคะทุกคน หนูก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ เราจะไปที่สกายวอล์กเชียงคานกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าสกายวอล์กเชียงคานนั้นจะเป็นยังไงกันค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็ถึงแล้วนะคะทุกคนแบบบรรยากาศคือดีมากจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงลานจอดรถนะคะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นร้านส้มตำนะคะทุกคน เป็นร้านส้มตำปลาเผานะคะ คือแบบอยากจะบอกว่าคนเยอะมากแล้วรถทัวร์คือเยอะมากนะคะทุกคน โอเคค่ะแล้วก็จะเตรียมตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาลงทะเบียนก่อนเข้านะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้นะคะ สวมใส่รองเท้านะคะ เพื่อที่กระจกจะได้ไม่ลายนะคะ
ผ่านไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะนั่งรถ สายไปนะคะ
บัตรน้ำ
<laughs>
ยังไม่หายจะอ้วกเลยเนี่ย เอ๊ะผู้เฒ่าขึ้นมา เอาบ่ได้นะ
ถึงแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะทุกคน ไปกลับรอบละ10 บาทนะคะทุกคน มาแล้วสกายวอล์กเชียงคาน เราต้องสวมอันนี้นะคะ แบบสวมทับรองเท้าไปเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันกระจกไม่ให้เป็นรอยนะคะ จะได้แบบ ใสๆให้เรามองนะจ๊ะทุกคน อุ้ยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วย
ไปนะครับ ต่อไปบัตรคิวหมายเลข4นะครับ หมายเลข4สีเหลืองนะครับ ท่านทั้งหลายได้บัตรคิวหมายเลข4สีเหลืองนะครับสวมรองเท้าให้เรียบร้อย
เข้ามาแล้วรับบัตรคิวคนละบัตรคนละใบก่อนนะครับก็สวมทับรองเท้าของท่านเลยไม่ต้องถอดนะครับ
บรรจุปฐมีธาตุหลายๆพระธาตุเลยนะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะทุกคน
มาที่นี่ที่เดียวได้สักการะพระธาตุหลายๆพระธาตุนะครับ
นะคะท่านใดที่เดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ถ้าจะเข้าเดินข้างในสกายวอล์กต้องมารับบัตร
กราบไหว้ขอพรจาก
เดี๋ยวเรานะคะต้องมารับ ต้นหมากนะคะ
ค่ะหยิบมาเลยค่ะคนละสองต้นนะคะ คนละสองต้น
ที่บริการที่ถึงเข้าด้านหน้ นะครับ เป็นต้นมะเพ็งนะครับคนละหนึ่งคู่หนึ่งคู่นะครับตามกำลังศรัทธาของทุกท่านเลยนะครับกราบไหว้ขอพรจากองค์พระใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านก่อนนะครับ ก่อนจะเดิน
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีตู้บริจาคนะคะ แล้วก็ หลวงพ่อนะคะ ก็ขอไหว้กันนะคะทุกคน
ท่านเดินทางมาถึงใหม่นะครับกราบไหว้ขอพรจากองค์พระใหญ่ก่อนนะครับ พระใหญ่ภูกกงิ้ว หรือว่าพระพุทธนวมินทรมงคลลีลาทวินคราภิรักษ์นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรที่
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ ก่อนเดินเข้าไปต้องสวมรองเท้าด้วยนะคะเอ้ยสวมไอ้ถุงเท้าสีแดงๆ
ที่เข้าไปด้านในสกายวอล์กแล้วนะครับ ก็สามารถถ่ายภาพชมใน
จับโทรศัพท์ให้มั่นๆนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้ยังจะเป็นตะแกรงอยู่นะคะ วิวอย่างเลิศอะทุกคน
สำหรับตัวสกายวอล์กนะครับ เป็นทางเดินพื้นกระจกนะครับ ที่มี
แม่น้ำ <laughs>
กระจก 40 เซนติเมตรนะครับ
แม่น้ำโขง
มีความกว้างของทางเดิน 2 เมตรนะครับ มีระดับความสูงจาก
โอ้ยแหงย่านอยู่ดอก
80 เมตรนะครับสกายวอล์กเชียงคานที่นี่นะครับ เดินเข้าไปด้านในสกายวอล์กแล้วจะรู้สึกว่ามันสั่นๆเสียวๆนะครับท่านใดเดินเข้าไปด้านในจะรู้นะครับว่ามันสั่นด้านในแล้ว จะหมอบจะลงนะครับมี
อย่างสูง พี่แน่หนูกลัว มองลงข้างล่างมองลงข้างล่าง มือสั่นอ่ะ เว้นสีเฮียได้ป่ะเนี่ย ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดครึ่งวงกลมใหญ่นะคะ เป็นจุดที่ควรมาจริงๆแล้วคือสูงมาก
เดียวก็กลับได้กราบได้ไหว้ได้ได้นะครับ กราบไหว้ขอพรจากองค์ก่อนนะครับทุกท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในตอนสายนะครับก่อนจะเดินเข้าไปด้านในสกายวอล์กนะครับ
มาสามคนเร็วๆพ่อมายืนน้ำพิงอยู่ตรงกลาง
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นไม่ใช่ฝั่งโน้นนะคะ จะเป็นฝั่งของลาวนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือแม่น้ำโขงนะคะ ทุกคนเราเห็นคนพายเรืออยู่ตรงนี้ อันเล็กๆตรงนี้ บรรยากาศคือได้มากจ้ะ
ถ่ายข้างล่างให้ลูกดูมั้ง
ของไม่ค่อยมีหมู่บ้านเลย
ใช่ มีแต่ตรงนี้
ดูดิบ้านเรา เมือง ของไทยเราดู
พอเสร็จสิ้นภารกิจนะคะทุกคนเราก็ต้อง
อ้วน กลับทางใหม่ไปหา
นั่งรถลงนะคะ
ไปหาไอ้ร้านอาหารริมน้ำโขงไปกิน ไปริมโขงไปริมโขง
แล้วก็จะไปร้านอาหารต่อกันเลยนะคะทุกคน
ฉันถ่ายจนเต็มแล้ว มองไกลไม่ไกลโฟกัสที่ภูเขา พอย่างไปฟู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 
นี่นะคะเราก็จะมาแวะซื้ออะโวคาโดนะคะ
เลือกไม่เป็นด้วยล่ะ แม่ค้าช่วยเลือกหน่อยที่เคยกิน
แก้วละ20เองนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะหนูได้ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ ก็คือเตรียมตัวจะไปร้าน นะคะทุกคน หนูจะไปกิน ที่ร้านเชียงคานริเวอร์เมลเทนนะคะทุกคน ก็จะไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกว่าหน้ามันมาก แล้วก็แบบสีลิปคือหลุดหมดแล้วนะจ๊ะทุกคน ผงหน้าไม้ก็คือแบบแตกหมดแล้วจ้า โอเคนะคะ ทุกคนก็ไปเจอกันเลยนะคะ